ทางด้านของนายกเองนะครับก็สั่งศปช.ครับเดินหน้าตรวจสอบพื้นที่ที่ยังตกหล่นหลังจากน้ำเริ่มลดแล้วก็เตรียมความพร้อมนะครับเข้าสู่โหมดเยียวยาในทุกมิติทั้งด้านการเงินการคมนาคมในรูปแบบแม่สายโมเดลเพื่อที่จะให้ประชาชนภาคใต้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติโดยเร็วที่สุด นายจิรายุห่วงทรัพย์ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรีและโฆษกศปช.บอกว่าตามที่นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผอ.ศปช.ครับที่ได้สั่งการให้คณะทำงานศปช.เฝ้าระวังสถานการณ์ภาคใต้อย่างต่อเนื่องซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาและสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้คาดการณ์ว่าฝนภาคใต้ปีนี้ครับจะมากกว่าปกติก็ทำให้ได้มีการออกประกาศแจ้งเตือนตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมา พร้อมกับให้หน่วยงานด้านการรับมือภัยพิบัติเตรียมความพร้อมด้านกำลังคนและเครื่องจักรเครื่องมือต่างๆตามแผนเผชิญเหตุ ต่อมาครับหลังจากนั้นวันพุธที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมานางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้รับรายงานสถานการณ์จากศปช.และก็ได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานเข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมทันทีรวมทั้งให้มีการสำรวจความเสียหายฟื้นฟูและก็นำเสนอข้อมูลต่อครม.เพื่อที่จะดำเนินการช่วยเหลือและก็ในแผนป้องกันระยะยาวครับได้ให้ศึกษาเรื่องการนำผังน้ำมาใช้ควบคู่กับผังเมืองเพื่อแก้ไขปัญหาได้อย่างถาวรและก็ตรงจุด ถัดมาวันพฤหัสบดีที่ 28 พฤศจิกายนครับนายภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะผอ.ศปช.สั่งการให้พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมบินด่วนครับลงไปที่ทางภาคใต้ประสานงานความร่วมมือทุกภาคส่วนบูรณาการการร่วมกันระหว่างกระทรวงกลาโหมและกระทรวงมหาดไทยและก็ระดมเรือท้องแบนอาหารให้เจ้าหน้าที่นะครับกระจายลงพื้นที่ช่วยผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่องรวมถึงประสานสำนักนายกครับเตรียมพร้อมกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัย
ขณะที่วันศุกร์ที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมานายภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะผอ.ศปช.ได้มีการย้ำข้อสั่งการนายกรัฐมนตรีให้กระทรวงกลาโหมและกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่สำรวจความเสียหายช่วยเหลือต่อเนื่องและประสานสอบต.ส่งอาหารเข้าไปในพื้นที่ที่ถูกตัดขาดจัดเรือท้องแบนทหารและเอกชนกว่า 50 ลำอพยพผู้สูงอายุเด็กและขนอุปกรณ์ช่วยเหลือรวมทั้งให้ปภ.มีการส่งเรือเข้าไปช่วยประมาณ 100 ลำทั้งนี้ได้ย้ำนะคะบอกว่าแม้ไม่มีเรื่องดินโคลนเหมือนอุทกภัยในภาคเหนือแต่การประสานงานดูแลต้องต่อเนื่องและรวดเร็ว นายจิรายุมีการกล่าวเพิ่มเติมในที่ประชุมของคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันศุกร์ที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่านายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชและพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะประธานศปช.ส่วนหน้า บินด่วนไปลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสแล้วก็ได้มีการ video conference ร่วมกับที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ซึ่งนายกรัฐมนตรีเองก็มีข้อสั่งการในแผนระยะสั้นและแผนระยะกลางและเมื่อน้ำลดจะได้ดำเนินการในการฟื้นฟูเยียวยาต่อไป ขณะเดียวกันนะคะก็ได้มีข้อสั่งการให้ประสานกรมบัญชีกลางเพิ่มงบทดลองจ่ายของผู้ว่าราชการจังหวัดจาก 20 ล้านเป็น 50 ล้านและกรมป้องกันภัยกรมทางปภ.เองก็มีการเร่งจัดสรรสรรพกำลังอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือโดยเฉพาะพาหนะทางน้ำตามพื้นที่ที่ร้องขอทันทีรวมทั้งทุกหน่วยงานได้เข้าอพยพผู้สูงอายุกลุ่มเปราะบางไปยังจุดปลอดภัยพร้อมให้กระทรวงสาธารณสุขระดมแพทย์และบุคลากรทั้งหมดในพื้นที่ขนย้ายผู้ป่วยออกจากพื้นที่วิกฤตและจัดตั้งศูนย์พักพิงให้ความช่วยเหลือและอยู่อาศัยได้จนเข้าสู่ภาวะปกติตั้งแต่วันแรกมีฝนตกลงมาอย่างหนักปภ.ก็ได้มีการประสานกสทช.และค่ายมือถือส่ง SMS ไปยังประชาชนในพื้นที่ 5 จังหวัดที่มีความเสี่ยงประสบภัยรุนแรงก็ได้แก่สงขลาปัตตานียะลานราธิวาสและนครศรีธรรมราชทำให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเตรียมตัวได้ทันมีการขนย้ายเข้าของไปไว้บนที่สูงลดความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินได้เป็นจำนวนมากนอกจากนี้นะคะนายจิรายุยังกล่าวอีกว่านอกจากนี้รัฐบาลยังเร่งให้ความช่วยเหลือต่อเนื่องนะคะโดยกรมชลประทานได้มีการนำเครื่องสูบน้ำ33 เครื่องเครื่องผลักดันน้ำ7 เครื่องเร่งระบายน้ำควบคู่กับการนำเรือและรถยนต์ยกสูงของหน่วยงานราชการเข้าช่วยเหลือประชาชนโดยมีการจัดตั้งโรงครัวพระราชทานกระจายไปในพื้นที่น้ำท่วมขณะที่กรมปศุสัตว์ก็มีการอพยพสัตว์จำนวน 2,431 ตัวและนำหญ้าอาหารสัตว์พระราชทาน 10,760 กิโลกรัมแจกให้เกษตรกรช่วยเหลือสัตว์ที่ได้รับผลกระทบ
พอมาถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับกรมบัญชีกลางก็ได้อนุมัติขยายวงเงินทดลองราชการให้กับ 6 จังหวัดภาคใต้ที่ได้ประกาศเป็นพื้นที่ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอุทกภัยซึ่งก็ได้แก่จังหวัดสงขลานราธิวาสปัตตานียะลาสุราษฎร์ธานีและนครศรีธรรมราชเพิ่มเติมแล้วครับจังหวัดละ 50 ล้านบาทเป็น 70 ล้านบาทก็เพื่อนำไปใช้ช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนให้รวดเร็วยิ่งขึ้นทันต่อสถานการณ์และก็ให้เพียงพอครับต่อความต้องการของผู้ประสบภัย นายกรัฐมนตรีครับได้สั่งการเมื่อคืนที่ผ่านมาให้ทุกหน่วยงานเนี่ยเร่งสำรวจโดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ที่น้ำ ได้ลดลงไปแล้วนะครับให้ตรวจสอบแล้วก็เช็คเลยนะครับว่ามีความเสียหายรูปแบบใดบ้างแล้วให้กำหนดแนวทางเยียวยานำเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อครับโดยผ่านกลไกศปช.ซึ่งมีการทำงานต่อเนื่องตั้งแต่อุทกภัยในพื้นที่ภาคเหนือและก็สามารถเตรียมความพร้อมรับมือเหตุการณ์ในภาคใต้ได้อย่างทันท่วงที